สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ The Study Time Story เวลาดีๆ ที่เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ อยู่กับปริมค่ะ กุญชนิตากุญชร ณ อยุธยา Head of Content Editor นะคะ ของสำนักข่าวการศึกษาออนไลน์สำหรับทุกคน The Study Time นะคะ เราเจอกันทุกวันค่ะ เป็นประจำนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ 2 ทุ่มตรง ผ่านทาง Facebook The Study Time The State Time แล้วก็ผ่านทาง YouTube ด้วยนะคะ The Study Time The State Time ค่ะ Story ของเราในวันนี้นะคะมีความน่าสนใจมากๆ แล้วก็ที่สำคัญถ้าหากว่าใครสนใจที่อยากจะไปเรียนต่อที่สิงคโปร์ต้องปักหมุดนะคะกดไลค์กดแชร์เอาไว้เลย เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะได้พูดคุยค่ะ กับคนที่ได้ไปเรียนที่สิงคโปร์มาอย่างยาวนานและนะวันนี้กลับมาเป็นที่ปรึกษาด้านการเรียนต่อการศึกษาต่อที่สิงคโปร์นะคะ วันนี้เราอยู่กับครูเบลนะคะ คุณศุภนุช ชือรัตนกุลนะคะ ซึ่งเป็น AEIS Educational Consultant สวัสดีค่ะครูเบล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะครูเบลนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนที่ดูผ่านทาง Facebook นะ YouTube ของเราเนี่ยนะคะ ก็ต้องสนใจมากๆแน่ๆเลย ครูเบลคะณวันนี้ครูเบลทำอะไรที่ไหนยังไงอยู่บ้างคะ
ก็ทุกวันนี้ติวเด็กแล้วก็ส่งเด็กไปเรียนที่สิงคโปร์ค่ะ
อืมค่ะ คือปริมเนี่ยนะคะได้เข้าไปดูเนาะแพลตฟอร์มที่ครูเบลเนี่ย ส่งมา แล้วก็มีประวัติต่างๆมากมาย คือประวัติครูเบลน่าสนใจมากนะคะ แล้วก็เคยให้สัมภาษณ์สื่อมาแล้วหลายครั้งเกี่ยวกับการไปเรียนที่สิงคโปร์ ทีนี้อยากจะให้ครูเบลพูดถึงประสบการณ์การเรียนที่สิงคโปร์ เพราะว่าจริงๆแล้วครูเบลเนี่ยในช่วงมัธยมก็อยู่ที่สิงคโปร์ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะตอนนั้นชีวิตเป็นยังไงบ้างเราเป็นวัยรุ่นอยู่ใช่ไหม
โอเคจริงๆไปเรียนตั้งแต่ประถมนะไปตอนป
อืม
.4 แล้วก็เรียนจบม
ค่ะ
.4 แล้วก็กลับมาต่อ มหิดลอินเตอร์ที่ประเทศไทยตอนเรียนที่นู่นก็จะเป็นช่วงเด็กๆอยู่ตอนนั้นไปสามคนก็จะมีคนโตไปก่อนแล้วก็มีเบลตามไปแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีถัดมาก็มีน้องสาวตามไปด้วยค่ะ
อืมก็เลยไม่ค่อยเหงาเนาะคือที่บ้านส่งไปเรียนที่สิงคโปร์เลยใช่ไหมชีวิตวิถีชีวิตที่สิงคโปร์เป็นยังไงบ้างคะระบบการเรียนการสอนของเขาในช่วงป .4 ป .5 ป .6 แล้วก็มัธยมจนจบม .4 เป็นยังไงบ้าง
ที่นู่นเรียนกันแค่ครึ่งวัน
อืม
ซึ่งก็ถือว่าดีเพราะว่าอีกครึ่งวันเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมกับทางโรงเรียนที่เป็นที่ที่นู่นเขาจะเรียกว่า CCA ทีเนี้ยเราก็เลือกได้ว่าเราอยากจะทำกิจกรรมอะไรพอเราทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็กลับบ้านมาอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
host เพราะฉะนั้นเด็กที่นู่นเนี่ยเขาก็จะอยู่กับ host family หรืออีกชื่อเขาก็อาจจะเรียกว่า guardian อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ๋อคือเราก็จะได้เรียนรู้กันได้อยู่ร่วมกับคนอื่นด้วยเนาะ แต่วัฒนธรรมจะใกล้เคียงกับไทยไหมคะหรือยังไงบ้าง
ใช่ สิงคโปร์ใกล้ใกล้เคียงกัน วัฒนธรรมใกล้เคียงกันบุคลิกของคนอาจจะต่างกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ที่นู่นเขาจะเหมือน ทำอะไรรวดเร็วทีเนี้ยเหมือนเขาจะเดินเร็วทำเร็วเป็นคนประหยัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยเราก็เหมือนต้องปรับตัวนิดหน่อย
เหรอ ค่ะ อ๋อปรับตัวนิดหน่อยนี่คือส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรการต้องต่อเวลาหรืออะไร ยังไงบ้างคะ
ก็ สมมติว่าเราเดินไปขึ้นรถสาธารณะอย่างเงี้ยถ้าเราเดินช้าอย่างเงี้ย มันก็จะแปลกๆเพราะที่นู่นอ่ะเขาทำทุกอย่างเร็วไปหมดเหมือนเราก็จะตามเขาไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่คำพูดเนี่ยเขาจะเป็นเขาเป็นชาติที่พูดเร็ว
อืม
แรกๆเราไปเราก็ฟังไม่ค่อยทันว่าเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเขาใช้ภาษาอะไรเป็นหลักนะคะสิงคโปร์ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนไหมคะครูเบล
ใช่ เขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักแล้วก็ใช้ภาษาจีนแต่ภาษาอังกฤษเขาบางทีเขาก็ชอบผสมภาษาจีนไปด้วย
หืมเหรอ
ทำให้ต่างชาติจะฟังยากนิดนึง
ครูเบลมีที่บ้านมีพื้นฐานภาษาจีนอยู่แล้วเหรอคะหรือยังไงไปอยู่ที่สิงคโปร์ต้องปรับเรื่องภาษาหรือว่าต้องเรียนอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนเราไปรุ่นนั้นเนี่ยเรายังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วก็พูดภาษาจีนไม่ได้เลย
เหรอทำไงอ่ะ
แต่ว่ารุ่นนั้นอ่ะมันยังไม่มีคือณตอนเนี้ยถ้าเราอยากจะไปเรียนที่สิงคโปร์อะเราจะต้องสอบข้อสอบที่ชื่อว่า AEIS ทีเนี้ยรุ่นที่เราไปอ่ะมันยังไม่ต้องสอบก็คือเรา
ค่ะ อืม
สอบตรงเข้ากับโรงเรียนนั้นๆที่เราอยากจะไปเรียน
อื
ค่ะ
มค่ะ
ก็อาจจะเข้าง่ายเราอาจจะยังไม่เก่งภาษามากก็ยังอาจจะยังเข้าได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่เก่งภาษามากเอายุคนั้นเนาะแล้วครูเบลไปเรียนที่สิงคโปร์เลยอย่างเงี้ยเราเรียนรู้เรื่องไหมหรือว่าเราต้องไปเรียนเสริมต้องทำยังไงในตอนนั้นนะคะ
ค่ะ โอเคคือตอนโบไปนะโบฟังแทบไม่ออกเลยนะโบไปรุ่นแบบรุ่นบุกเบิกดีกว่า
เออ
<laughs> ไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษ ไม่กล้า เพราะว่าเรากลัวเราพูดผิดเรากลัวเขาไม่เข้าใจเราอย่างเงี้ยเนาะทีเนี้ย ก็ใช้เด็กๆอ่ะเขาจะใช้เวลาประมาณ3 เดือน2-3 เดือนเนี่ยในการฟังออกโบคิดว่าทุกภาษาน่ะคงจะใกล้เคียงกันเหมือนกับว่าคือสภาพแวดล้อมมันบังคับให้เรา ฟังออกพูดได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
3 เดือนแรกเนี่ยแทบไม่ได้คุยกับใครเลยเพราะว่าพูดไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยจริงดิก็ตอนนั้นก็ไม่มีเพื่อนเลยก็เอ๊ะฉันทำยังไงดี
ใช่
เออแล้วทำยังไงมันปรับตัวยังไงได้คะ
ไม่มีเพื่อนเลย
ปรับตัวยังไงบ้าง
ก็ ขนาดสั่งข้าวอะค่ะยังไม่กล้าสั่งข้าวเลย เหมือนกับว่าเราไปโรงอาหารใช่ไหมคะตอนเบรกอ่ะเขาก็จะเหมือน เราไม่กล้าไปสั่งว่าเออเราอยากกิน chicken rice อย่างเงี้ยเราไม่กล้าพูดเรากลัวเขาฟังไม่ออกใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
หรือจริงๆอ่ะเราอาจจะพูดได้ว่าเราต้องการข้าวมันไก่หนึ่งจานแต่เราอาจจะไม่เวลาเขาตอบกลับมาเราอาจจะเหมือนเรากลัวฟังไม่ทันอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ได้สั่งข้าวในโรงเรียนอ่ะ3 เดือนแรกไม่ได้กินข้าวเลย
จริงดิแล้วทำยังไงคะปรึกษาพี่เหรอปรึกษาพี่พี่ที่ไปก่อนเราคนในครอบครัวทำยังไงอะแล้วเราทำยังไง
คือตอนเราไปอ่ะเราไปกันคนละโรงเรียนเลยเพื่อที่ว่าเราจะได้ฝึกภาษา ก็คือพี่ชายเฮียคนโตเขาก็จะไปหนึ่งโรงเรียนเราก็จะไปอีกโรงเรียนหนึ่งทีเนี้ยโรงเรียนที่เราไปอ่ะมันเป็นโรงเรียนแบบจีนมากอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่า3 เดือนก็เริ่มหิวข้าวนะมันก็เลยบอกว่าอ่ะโอเค
<laughs>
<laughs> เราบอกเขาว่า
ชอบ
เราต้องการ แล้วก็ชี้ชี้ไปก่อนแล้วเราก็ไม่กล้าถามว่าเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่มีราคาเขียนเอาไว้เหมือนกับว่าเราสั่งอันนี้อันนี้นี้ใช่ไหมคะเราก็เอาเงินอ่ะแล้วก็ให้เขาแล้วก็ให้เขาหยิบเอาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อื ม
ใช่ค่ะ
สุดท้ายพอเริ่มหิวข้าวแล้วเราทำยังไงเรากล้าพูดกล้าเขาเรียกออกจาก comfort zone ของเราได้ยังไงคะ
บอยคิดว่าสุดท้ายแล้วเด็กทุกตัวเด็กทุกคนปรับตัวได้แค่ว่าเหมือนเราใช้ระยะเวลาต่างกันเหมือนสุดท้ายแล้วคุณก็จะพูดได้เหมือนสถานการณ์มันบังคับอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เหมือนกับว่าถ้าเราไปอยู่3 เดือนแล้วเรายังไม่มีเพื่อนเนี่ยมันก็จะอยู่กับ ทุกคนอ่ะเขาพยายามเหมือนคนสิงคโปร์เองเขาก็พยายามจะช่วยเราให้เราเหมือนแบบเขาก็จะมาเล่นกับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นภาษามือไปก่อนแรกๆหลังๆอ่ะเราเริ่มพูดได้ทีละนิดทีละหน่อยเราก็ค่อยๆคุยกับเขา
อืม อืมค่ะท้ายที่สุดเนี่ยสภาพแวดล้อมสถานการณ์ก็บังคับคุณพ่อคุณแม่นี่คิดถูกนะคือให้ไปอยู่คนละโรงเรียนเลย <laughs> แล้วลูกก็ไปเผชิญเผชิญเลยจากที่เราแบบเขาอาจจะรู้ว่าเราไม่ค่อยกล้าไงท้ายที่สุด3 เดือนหิวข้าวแล้วลูกฉันก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ <laughs> ก็ต้องสั่งท้ายที่สุดก็ปรับตัวได้จนกระทั่งทำให้มีผลการเรียนเนี่ยอันดับหนึ่งได้ที่หนึ่งของชั้นติดต่อกัน3 ปีซ้อนเลยใช่ไหมคะ คือจากคนที่ฟังไม่ออกบอกไม่ถูกเลยท้ายที่สุดเนี่ย เรียนได้ที่หนึ่งเนี่ยเออมันเป็นไปได้ยังไงครูเบลจุดเปลี่ยนตรงนี้มันมาจากไหนคะ
โอเคตอนเราไปตอนป .4 เนี่ย ผลการเรียนต้องถือว่าแย่มากเพราะว่า เราฟังเขาไม่ออกแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร
อืม
ก็ปรับตัวใช้ป .4 ปรับตัวแล้วก็ป .4 เป็นช่วงเวลาที่เราเรียนภาษาจีน จริงจังเพราะว่าจากที่เราไม่เคยเรียนเราต้องไปเรียน ทั้งระบบ เริ่มตั้งแต่ต้นใหม่ของภาษาจีนทีเนี้ยเราก็ค่อยๆปรับตัวแล้วก็มาช่วงม.1
ค่ะ
เนี่ย ช่วงนั้นจริงๆมันเป็นช่วงปิดเทอมก่อนที่ปิดช่วงปิดเทอมช่วงนั้นกลับมาที่ของไทยอะค่ะแล้วก็คุณแม่เขาส่งไปนั่งสมาธิค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ใช่
แล้วเป็นยังไงเอ่ย
ก็ พอไปนั่งสมาธิ3 วัน 2 คืนก็เป็นค่ายเด็กๆอย่างนี้แหละเหมือนกับว่าเขาก็จะคัดเด็กๆเป็นค่ายเยาวชนแต่ว่าเป็นธรรมะอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะสอนหลายอย่างอย่างเช่นสอนให้เรามีโฟกัสว่าเวลาเราจะโฟกัสในการเรียนเราทำยังไงหรือตั้งใจเรียนในห้องเรียนทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอาตรงนั้นมาใช้
อืม
กับที่เรากลับไปเรียนที่สิงคโปร์ต้องอย่างนี้ว่าตอนแรกๆโบไม่ได้เป็นเด็กเรียนเก่งแล้วก็ไม่
อืม ค่ะ
ได้เข้าใจมากนักว่าระบบการเรียนการสอนสิงคโปร์เป็นยังไงแล้วก็ใช้เวลาปรับตัวแล้วก็มหนึ่งเนี่ยเพิ่งมาเข้าใจว่า เราเรียนหนังสือจริงๆอ่ะเรียนยังไงใช่ค่ะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่ละคนเนี่ยก็มีวิธีการปรับตัวแล้วก็ระยะเวลาที่ต่างกันแต่ถ้าหากว่าท้ายที่สุดเราตั้งใจจริงๆอะเนาะก็สามารถปรับได้จนเรียนได้ที่หนึ่งเลย <laughs> ก็คือว่าชนะคนสิงคโปร์ทั้งหมดเลยเอ้ยเราเรียนยังไงอะครูเบลตอนมัธยมที่ว่าเราเรียนได้ที่หนึ่ง3
ใส่ใจ
ปีซ้อนเนี่ยเราตั้งใจขนาดไหนเข้าห้องสมุดหรือเป็นแบบไหนคะ
ค่ะ โอเค ตอนที่เข้าไปมคือที่นู่นเขาจะแบ่งประถมมัธยมชัดเจนก็คือประถมก็จะเป็นโรงเรียนหนึ่งพอไปมัธยมเนี่ยเขาก็จะสอบข้อสอบใหญ่ที่นู่นเขาจะเรียกว่า PSLE พอเราสอบข้อสอบเนี้ยทุกคนก็จะเหมือนเข้าโรงเรียนมัธยม
ค่ะ
ตามคะแนนตอนที่เราเข้าไปในโรงเรียนมัธยมของเบลเนี่ย ห้องได้ห้องสุดท้ายเลย
ค่ะ
ในทั้งหมดสมมติหกห้องอย่างนี้ใช่ไหมเราจะได้ห้องสุดท้ายแล้วก็ตอนที่มันเรียน แล้วสิ้นปีอะได้ที่หนึ่งของทั้งชั้นก็คือชนะทั้งหกห้อง
อืม โอ้โห
ใช่ค่ะเขา ครูเขาก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าเหมือนเธอมาคะแนนแบบน้อยมากๆแล้วพอเหมือนสิ้นปีเธอได้ที่หนึ่งของชั้นแล้วก็ชนะเด็กสิงคโปร์ที่เหมือนเก่งๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ถามนะว่าเราทำอะไรมา
ค่ะ เออนั่นสิเคล็ดลับอะคะยังไงคะ
เคล็ดลับตอนนั้นนะที่เราไปค่ายยุวพุทธอะค่ะเขาสอนหนึ่งอย่างก็คือเขาใช้เลเซอร์อะค่ะแล้วเขาก็ยิงไปที่กำแพง แล้วเขาก็บอกว่าอันเนี้ยคือเห็น
อืม
แล้วก็ สมมุติว่าเขาทำเสียงกระดิ่งนะแล้วก็บอกอันเนี้ยคือได้ยิน ให้เรา
อืม
เขาสอนให้เรามีสติกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบัน
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เอาอันเนี้ยไปสอนคนสิงคโปร์นะ <laughs> แต่ไม่รู้เขาเข้าใจหรือเปล่า
<laughs> ก็คือทำให้เราโฟกัสเราตั้งใจก็คือหมายความว่าครูเบลจากตอนแรกก็แบบ เฮ้ยตอนนี้เราปรับตัวได้แล้วเราจะทำยังไงให้ผลการเรียนดีขึ้นก็คือว่าเวลาอาจารย์สอนเราก็ตั้งใจฟังเวลาทำอะไรเราก็โฟกัสใช้วิธีแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนกับว่าให้เรามีสติอยู่กับ moment นั้นๆของแต่ละ moment
อืม อืม
ใช่จริงๆก็ไม่ได้อ่านหนังสือเยอะ
เออ
อ่า อ่า พอเรามีสติกับเวลาครูเขาสอนอ่ะเราก็จะรู้ว่าอ๋อตอนเนี้ยเราทำอะไรอยู่ตอนเนี้ยเราฟังครูเขาอยู่
อืม
แทนที่เมื่อก่อนเราอาจจะฟังครูแต่เราอาจจะนึกถึงเรื่องอื่นไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
ใจลอย อืมอืมอืมเออชอบมากเลยนี่เป็นเทคนิคชั้นสูงนะน้องๆทุกคนฟังไว้เลยนะครูเบลอันนี้ครูเบลบอกแบบหมดเปลือกเลยว่าตอนที่สอบเข้าไปเนี่ยไปอยู่ห้องท้ายสุดนะคะแต่คะแนนน้อยแต่ท้ายที่สุดเนี่ยพอปลายปีมาสามารถสอบได้ที่หนึ่งของทั้งหมดทั้ง6ห้องจากวิธีการมีสติแบบทางพุทธเนี่ยแหละน่าสนใจมากๆเลยค่ะครูเบลคะทีนี้กลับมาที่เมืองไทยก็มาคว้าเกียรตินิยมนะคะอันดับหนึ่งสาขาชีววิทยาที่มิวอีกที่มหิดลซึ่งเป็นนานาชาติด้วยใช่ไหมคะทำไมถึงเลือกเรียนเอาเลือกเรียนก่อนไปเลือกเรียนด้านชีวะ
อ่าจริงๆชอบสัตว์แล้วก็ชอบเด็กๆชอบจริงๆโบชอบสองอย่างนี้ทีเนี้ยตอนนั้นอ่ะจริงๆอยากเป็นหมอก็เลยเรียนชีวะแต่ว่าช่วงนั้นน่ะเรายังไม่มีหมอที่เป็นอินเตอร์ชัดเจนเหมือนสมัยนี้ก็เลยเลือกเรียนวิชาที่ใกล้เคียงที่สุด
ค่ะ อืม อืม อื
ใช่ค่ะ
มค่ะสุดท้ายก็ไปเรียนแล้วก็ทะลุปรุโปร่งได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยก็แปลว่าไปเรียนแล้วชอบอะสิคะ
เบลคิดว่าเด็กที่ผ่านสิงคโปร์มาเนี่ย ไปเรียนที่ไหนก็ได้นะเพราะว่าสิงคโปร์น่ะ
จริงเหรอ
ยากใช่
เรียนยากยังไงอ่ะย้อนกลับไปให้นิดนึงได้ไหมเรียนยากยังไงที่สิงคโปร์
คือเขาไม่ได้เอาข้อสอบสมมุติว่าเขาสอนเราเกี่ยวกับร่างกายเอาวิทยาศาสตร์ละกันเขาจะอธิบายให้เราเข้าใจว่ามันใช้งานยังไงแล้วสิงคโปร์เขาเก่งเรื่องหนึ่งคือเขาอ่ะจะชอบ
ค่ะ
apply เหมือนทุกอย่างที่เราเรียนอ่ะเขาจะสอนเสมอว่า คุณเรียนแล้วคุณจะไปใช้อะไร
อืม
หรือโจทย์ข้อสอบเขาอ่ะเขาจะเหมือนเป็นแอปพลิเคชันทั้งหมดอย่างเช่นสมมติเขาให้สูตรฟิสิกส์มา
อืม
เรารู้สูตรไม่ได้แปลว่าเราทำโจทย์ได้ทีเนี้ยเราจะต้องไป
อืมอืม ไป apply
เวลาโจทย์จริงเวลา ใช่เป็นโจทย์ apply ทั้งหมด
อืม
ทีเนี้ยพอกลับมาเมืองไทยมันก็เลยเหมือนเรียนง่ายเพราะว่าเราถูกสอนมาอย่างดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะเพราะเขาสอน critical thinking มาของเมืองไทยพอหลักสูตรไทยก็คือจับวางจับวางก็เลยง่ายเลยนะคะอ่ะทีนี้ครูเบลเกียรตินิยมอันดับหนึ่งของ MUIC ไปแล้วคุณผู้ชมขาครูเบลยังได้ทุนรัฐบาลไทยไปต่อ ที่ AIT ด้วยเนาะใช่ไหมคะที่ Asian Institute of Technology ตอนนั้นคือไปเรียนอะไรคะ
ตอนนั้นไปเรียน Aquatic Resource Management
มันเกี่ยวกับอะไรคะครูขา
<laughs> ก็เกี่ยวกับ การจัดการทรัพยากรทางทะเลใช่ค่ะ
โอ้ก็ มันดูไม่ค่อยเป็นชีวะหรือมันคล้ายกันเนาะทางวิทยาศาสตร์เหมือนกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อันนี้ก็จะเจาะจงมาวันแรกที่เรียนเนี่ยเขาก็ให้เปลี่ยนชุดเลยนะแล้วก็ลงไปจับปลา
คือชอบคือเห็นว่าครูเบลมีความสนใจด้านสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าจุดเริ่มต้นการสนใจด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมาจากตรงไหนคะ
<laughs> ใช่ เขา ใช่ใช่ ก็จะมีตอนช่วงเรียนที่MUIC จะมีอาจารย์เขาก็ให้เราทำ research นี้ใช่ไหมคะแล้วก็ อาจารย์เราก็ไปปลูกปะการังอย่างเงี้ยค่ะเออเราก็เห็นว่ามันสวยดีช่วงนั้นก็เริ่มเรียนดำน้ำแล้วก็เริ่มเห็นอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะมันก็รู้สึกว่าเออมันสวยมัน peaceful อะไรเงี้ยมันก็เลยเริ่มชอบ
อืมค่ะสุดท้ายอยากให้ครูเบลพูดเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมเนาะที่เห็นแล้วก็ประสบการณ์ที่เรียนด้านชีวะแล้วก็เรื่องของวิทยาศาสตร์ทางทะเลที่ AIT มาแล้วก็สนใจด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมหรือว่ากระตุ้นให้คนตระหนักถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมครูเบลจะพูด เรื่องไหนบ้างคะ
ถ้าตอนเนี้ยโบก็จะคิดว่าให้เราอ่ะเหมือนดูแลตัวเราเองให้ไม่มีผลกระทบต่อคนอื่นมันอาจจะเป็นสภาพแวดล้อมมันอาจจะเป็นคนอื่นรอบๆกายหรือมันอาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมหรือมันอาจจะรวมไปถึงทางทะเลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโบคิดว่าถ้าเรามี ความรับผิดชอบอะเราก็จะทำสิ่งที่มันไม่กระทบต่อคนอื่นไปในทาง negative มากนักอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะนี่นะคะก็เป็นข้อความนะจากครูเบลสุดสวยนะที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมแต่ท้ายที่สุดครูจากทั้งหมดเรื่องวิทยาศาสตร์วันนี้บทบาทปัจจุบันครูเบลมาเป็น consultant ติวเพื่อไปศึกษาต่อต่างประเทศดูไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ไอจุดเริ่มต้นของการเป็นที่ปรึกษาตรงนี้มาจากตรงไหนคะ
โอเคคือในระหว่างเรียนเนี่ยมันก็จะมีรุ่นน้องที่เขาเหมือนกับว่าเออให้พี่ช่วยติวหน่อย คือตอนนั้นอ่ะบอกลับมาจากสิงคโปร์บอกก็เหมือนช่วยสอนในมหาลัยทำช่วยสอนวิจัยอะไรอย่างเงี้ยเป็น TA ทีเนี้ยในระหว่างนั้นก็จะมีรุ่นน้องที่เขาอยู่สิงคโปร์เขาก็เหมือนว่าโอเคให้ครูเบลช่วยติวข้อสอบหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็เริ่มมาตั้งแต่เรียนก็ค่อยๆสอนตอนแรกๆก็สอนเป็นคนๆไปก่อน
อืม อืม ค่ะตอนแรกสอนเป็นคนๆนะวันนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะคุณเบลคะ
ทุกวันนี้ก็บอกจริงๆสอนมาเนี่ยเป็น10 ปีแล้ว
เออ
แล้วก็เริ่ม ใช่แล้วก็เริ่มมาสอนที่มีข้อสอบ AIS เนี่ยประมาณ4-5 ปีหลังนี้
อืมค่ะข้อสอบ AIS AEIS เห็นบอกว่าตอนนั้นที่เราคุยกันตอนต้นเนี่ยครูเบลบอกยุคครูเบลยังไม่มีแต่ณวันนี้คนที่จะไปเรียนสิงคโปร์นะคะน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองใครที่ฟังอยู่ต้องมีข้อสอบสอบ
ใช่
AEIS ละ คืออะไรแล้วจะเตรียมตัวอะไรยังไงได้บ้างคะ
โอเค คืออย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยการไปเรียนสิงคโปร์อาจจะยังไม่ได้ popular ขนาดนี้ คนไปเรียนสิงคโปร์เมื่อก่อนไม่ได้เยอะขนาดนี้
อืม
ทีเนี้ยช่วงหลังๆเนี่ยจีนเขาเปิดประเทศมากขึ้น ก็เลยทำให้หลายๆคนอ่ะเขาอยากเข้าไปเรียนเหมือนอยากส่งลูกไปเรียนที่สิงคโปร์มากขึ้น
อือฮึ
มันก็เลยจะทำให้มาตรฐานการเรียนของสิงคโปร์เนี่ย drop ลง
ค่ะ
สิ่งที่ government ทำก็คือเขาก็คือสร้างระบบ สอบมาสมมติว่าเราอยากเข้าไปเรียนในสิงคโปร์เนี่ยเราก็ต้องสอบข้อสอบอันเนี้ย ที่เป็นเฉพาะของเด็กต่างชาติทีเนี้ยมันยากตรงที่ว่าหนึ่งเราเนี่ยแข่งกับเด็กต่างชาติเองเขาก็จะเอาเด็กทั่วโลกเนี่ยต้องบินมาสอบที่สิงคโปร์
อืม ค่ะ
แล้วก็คัด top 10 อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะมันก็เลยทำให้เราจะต้องแบบมีการยกระดับการศึกษาของเขาเองด้วยจากการสอบ AEIS นะคะแล้วข้อสอบพอพูดถึงเรื่องข้อสอบนิดนึงค่ะครูขา จะเป็นประมาณไหนคือหมายความว่า ตั้งเด็กเล็กๆก็ต้องสอบ AEIS หรือว่าประถมหรือว่ามันมีทุกระดับชั้นเลย
อ๋อโอเค จริงๆเราสอบได้ตั้งแต่ป .2 จนถึงม .3
ม
อ่าคือแต่จะสอบไม่ได้ช่วงป .6 แล้วก็ม .4 เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่เขามีข้อสอบใหญ่กันทีเนี้ยเราก็ถ้าเราเป็นเด็กต่างชาติเนี่ยเราก็จะสามารถเริ่มสมัครได้ตั้งแต่ป
ค่ะ
.2 คือยิ่งโตอ่ะมันจะยิ่งยาก
อืม
มันยิ่งยากโดยธรรมชาติเพราะว่าการเรียนการสอนมันเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วก็แกลบการศึกษาของประเทศไทยกับสิงคโปร์อาจจะเริ่มเหมือนเริ่มต่างชั้นกันระหว่างที่เด็กโตขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นข้อมูลนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองถ้าหากว่าอยากจะให้ลูกสนใจเรียนไปสิงคโปร์เนี่ยจริงๆไปเรียนตั้งแต่เด็กก็ดีเนาะจริงๆสิงคโปร์เนี่ยกับภูเก็ตคือกับเชียงใหม่เนี่ยเราซื้อตั๋วไปเนี่ยก็ราคาไม่ต่างกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แบบยุ่งยากนะดิฉันก็เคยไปเที่ยวสิงคโปร์เดินวันเดียวก็รอบเกาะแล้วนะคะแล้วก็คุณภาพเขาว่าดีมากๆอยากจะให้ครูเบลพูดถึงเหตุผลนิดนึงว่าจากที่ครูเบลเป็นที่ปรึกษามาทำไมพ่อแม่ผู้ปกครองถึงส่ง เด็กไทยไปเรียนสิงคโปร์
โอเคเหตุผลหลักนะคือมันใกล้
อืม
ใกล้เนี่ยคือเหตุผลหลัก ระบบการศึกษาดี
ค่ะ
อ่าแล้วก็อันที่สามเนี่ยคือปลอดภัยเวลาผู้ปกครองรู้สึกว่าประเทศปลอดภัยเนี่ยเหมือนเราส่งลูกหลานไปเนี่ยก็คือจะเราจะรู้สึกว่ามัน safe เหตุผลที่สี่เนี่ยซึ่งตอนแรกโบคิดว่าเป็นเหตุผลหลักๆแต่ว่าไม่ใช่คือได้ภาษาจีน
อืม อืมอืมอืมแต่กลายเป็นว่ามันก็ได้ภาษาจีนจริงๆไหมคะครูพอไปก็คือได้ภาษาจีนจริงๆโดยธรรมชาติอยู่แล้วนี่ที่ครูบอก3 เดือนหิวข้าวก็ต้องพูดถูกไหม
ใช่ คือถ้าไปเด็กๆอ่ะจะได้
อ่า
แล้วก็ยิ่งไปเด็กๆอ่ะเขาจะอยากเขาจะสามารถเข้าไปเรียนในระบบได้เลย
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเขาไปช่วงประถมเนี่ยปสองจนถึงปสี่ปห้าเนี่ย เราจะแนะนำให้เด็กอ่ะเขาเรียน ภาษาจีนเป็นภาษาที่สองในโรงเรียน
อืมอืมอืม
คือเราเป็นเด็กต่างชาตินะเราสามารถ opt out ได้ว่าเราจะเรียน Chinese language ใน system เลยไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราไปตอนมัธยมม
อืม
.1 ม .2 ม .3 เนี่ยเราอาจจะเรียนตาม system หรือในโรงเรียนเขาไม่ทัน
อืมค่ะครูเบลค่ะทุกวันเนี้ยสิงคโปร์เนี่ย ถ้าถามครูเบลในฐานะที่ครูเป็น consultant ด้วยแล้วก็ลองฉายภาพที่แบบจริงๆขึ้นมา มันเป็นประเทศที่ น่าเรียน สำหรับไปเรียนมากๆน้อยขนาดไหนอะถ้าเทียบกับไทยอะบอกคะแนนได้ไหมพอจะเทียบคะแนนได้ไหมนี่รู้สึกสนใจมากเลยถ้ามีลูกอยากจะส่งไปเรียนสิงคโปร์เพราะมันใกล้เออความปลอดภัยภาษาก็ได้ระบบการศึกษาก็ได้แล้วแบบช่วงมหาลัยหรือปอโทให้ค่อยให้เขาไปเรียนไกลๆอะเออน่าสนใจมาก
ใช่จริงๆสิงคโปร์น่ะเหมาะกับเด็กเล็ก
อื
เพราะว่าประเทศอะมันเล็กทีเนี้ยถ้าเด็กโตไปเราอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเรามาจากประเทศที่ใหญ่กว่าเขาอย่างเงี้ยเนาะ
ม ค่ะ
จะรู้สึกว่ามันเดินทาง ไปสิงคโปร์แป๊บเดียวก็หมดประเทศแล้ว
เออจริงจริง
อันนี้จะเป็นความรู้สึกเด็กโตแต่ถ้าเด็กเล็กเนี่ยประถมมัธยมเนี่ยเขายังไม่มีความคิดแบบนี้เขาจะเหมือนรู้สึกสนุกมันเล่นกับเพื่อนได้หลายชาติแล้วก็มีวิธีการเล่นหลายๆแบบแล้วก็เรียนแค่ครึ่งวันอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยเด็กเขาก็จะรู้สึกชอบ
อ๋อ เออเหมือนส่งลูกไปเรียนโรงเรียนประจำอะแล้วก็อยู่ใกล้ๆแล้วก็ปลอดภัยได้ภาษาด้วยนะคะครูเบลค่ะคำแนะนำสุดท้ายนี่คำถามสุดท้ายของเราคำแนะนำสำหรับเด็กที่อยากไปเรียนต่อสิงคโปร์จะต้องทำยังไงหรือว่าจะให้ติดต่อเผื่อครูเบลแบบพูดถึงช่องทางในสิ่งที่ครูเบลทำอยู่ด้วยค่ะ
อ๋อจริงๆถ้าอยากไปเรียนสิงคโปร์อะน้องเขาต้องฝึกสองอย่างก็คือภาษาอังกฤษแล้วก็เลข
ค่ะ
เขาสอบกันแค่สองวิชานี้เองทีเนี้ยเราก็คือเตรียมตัวสองวิชาเนี้ยในเวลาเตรียมตัวเนี่ยให้เตรียมตัวระบบสิงคโปร์เลยเหมือนกับว่าถ้าเราจะเตรียมความพร้อมให้เราติวข้อสอบของสิงคโปร์เอาไว้เลยที่เป็นสองวิชานี้ค่ะ
อืมค่ะต้องขอบคุณครูเบลมากๆเลยนะคะถ้าหากว่าใครสงสัยจริงๆติดต่อครูเบลไปได้นะ AEIS Educational Consultant ซึ่งเป็นที่ปรึกษาครูเบลก็เป็นคนตอบไลน์เองเลยนะคะดิฉันเคย add ไลน์ไปแล้วก็คุยกับครูเบลด้วยคือจะมีแบบหลายคอร์สมากๆหลักๆก็จะเป็นตัวต่อตัวหรือว่าเป็นกรุ๊ปอย่างที่ครูเบลบอกนะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจสิงคโปร์สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีคุณภาพเราก็จะรู้ในอาเซียนนะคะคุณภาพในอันดับหนึ่งเลยแล้วก็ปลอดภัยใครเคยไปเที่ยวก็จะรู้ว่าแบบปลอดภัยจริงๆนะคะแล้วก็เหมาะกับเด็กเล็กๆด้วยยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครูเบลมากๆนะคะคุณศุภนุช ชือรัตนกุลที่มาพูดคุยกับเราใน The Study Time Story ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณครูเบลมากๆเลยนะคะฟังแล้วก็รู้สึกอยากมีลูกมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่แฟนยังไม่มีทำยังไงดีเอ้าขายของออกรายการเลยนะอ่ะคุณผู้ชมคะเราเจอกันนะ TSD The Study Time Story เวลาดีที่เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะจันทร์ถึงศุกร์เลย 2 ทุ่มตรงนะคะเจอกันที่เพจ Facebook The Study Time The State Time นะคะแล้วก็ที่ YouTube The Study Time The State Time ด้วยวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ